สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะเนาะเราก็บุกมาดูสองคนนี้ทำอะไรกันโหแอนไนลุยกลางแดดเลยเหรอ
อืม
ทำไมไม่ไปตรงร่มตรงนู้นน่ะ
อืมพื้นต่างระดับ
โอ้แอนไนลุยกลางแดดเลยนะคะ ส่วนแอดก็เอาสกูตเตอร์บ้านแม่ไวไฟมาถ่ายคลิปสองคนนี้
มายายkita kia kuninok dah.
เกี่ยก็ตัวคนนี้นอกยาเท้า
Atau tak kia kuninok ah. อะไรตับบุญนะทอมีอะไรบุญอ่อนเท่าอิชาบาตบักเพดอะไรเพแต่เท่าอะไรบุญอ่อนเท่าอิชาบาต
เธอจึงเตรียมพวกละสัตว์ตู้เออติรถตู้ก็เลยตะเกียกันเลยเธอไปมาก็ตากอะดอกสัตว์
ตักเราเอ้ยก็วัดก็จะวัดละวะ
แดดดีวันนี้ไปแย่ไข่มดแดงน่าจะมัน ตอนเย็นเราก็จะกลับไปแย่ไข่มดแดง เอาไปขาย รู้วิธีทำแล้วพี่กษัตริย์บอกแล้วตอนแรกไม่รู้วิธีทำมันก็เปื่อยหมดแล้วไข่มดแดง
โอเคครับผม นี่คือส่วนบันได
ปิดเครื่องเชื่อม บันไดนะคะ ตาเอาไปตรงโน้นเหรอ บันไดเจ้านะ เจาะถุงมือนะสาร
เรื่องอะไรของมือ
อากระเต้าเบอร์ บายไปแซงรถคลิปรถคลิปบืนนี่แหละ ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดีตัว
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ